ไปแล้วครับในช่อง บี ไม่เป็นไรแบ็กเก็ตรออยู่ คู่ที่สามสองศูนย์สามเอ
รอบแรกคันนี้แตกอ่ะ
สองหนึ่งหนึ่ง บี คู่ที่สี่สองหนึ่งศูนย์ เอ สองศูนย์หก บี รอไว้ ไปแล้วครับไม่ฟาวคู่นี้แม่กดกันไปแล้ว ดูแล้วช่อง บี จะดีกว่าเล็กน้อย เวลานั้นอยู่ที่ช่อง บี เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ด เอ นั้นเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง
สู้เขาไม่ได้หรอกเจ็ดเจ็ดนะ เราก็วิ่งเก้าเจ็ดห้า
สองหนึ่งศูนย์ สองศูนย์หก คู่ที่ห้า สองหนึ่งหก สองศูนย์เก้า ครับ ได้ยัง เอา มันหนีไปแล้วฮะเวลานั้นอยู่ที่ช่อง เอ เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ด บี นั้นเจ็ดหกเก้าเก้า มาดูในคู่ที่ห้าระหว่างรถหมายเลขสองหนึ่งหก เอ สองศูนย์เก้า บี คู่ที่หก สองศูนย์แปด เอ สองศูนย์สอง บี รอไว้ สองศูนย์เก้าออกได้ดีกว่าแล้วครับนำไป ตลอดหรือเปล่า ไม่น่ามีปัญหาเลยครับเจ็ดเก้าเจ็ดสาม เอ นั้นแปดสี่เจ็ดหนึ่ง มาแล้วสองศูนย์แปด เอ สองศูนย์สอง บี ไปแล้วครับมา ขี่ดีทั้งคู่นะครับแต่เวลานั้นอยู่ที่ช่อง บี เจ็ดห้าศูนย์สามเองนั้นเจ็ดห้าสองสี่นิดเดียวแล้วครับ คู่ที่เจ็ด สองศูนย์เจ็ด เอ สองหนึ่งเจ็ด บี มาคู่ที่แปดเข้ามา สองหนึ่งสาม เอ สองศูนย์สี่ บี คู่ที่เจ็ดนั้นเวลาอยู่ที่ช่อง A เจ็ดห้าเจ็ดสอง บี นั้นแปดหนึ่งแปดสองคู่นี้เป็นคู่ที่แปดนะครับในเที่ยวที่สอง จบคู่นี้เดี๋ยวมาดูในเที่ยวที่สามในคู่แรก สองหนึ่งแปด เอ สองศูนย์ห้า บี รอไว้เลยชั่งน้ำหนักแล้วเข้ามารอไว้ ไปแล้วครับป้าสองศูนย์สี่ไปด้วยเสียงเล็กๆคนเดียวหรือเปล่า เวลานั้นอยู่ที่ช่อง